สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูอร่อยๆง่ายๆทานกันอีกนะคะ วันนี้ป้าอุ้มจะผัดหมี่ยวนค่ะ เป็นหมี่ยวนกึ่งสำเร็จรูปนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ย โควิดเริ่มกลับมาแล้วลอก2อีกแล้ว เพราะฉะนั้นอาหารที่ป้าอุ้มจะเอามาทำเนี่ยก็จะเป็นอาหารที่สามารถเก็บไว้ได้นานๆนะคะ อย่างพวกอาหารกึ่งสำเร็จรูปแบบเนี้ย ก็เพื่อนๆสามารถที่จะตุนเก็บไว้ได้แบบเราไม่อยากที่จะออกไปข้างนอก ออกไปทานอาหารข้างนอกบ่อยๆ หรือว่าออกไปซื้อกับข้าวซื้ออะไรบ่อยๆอย่างเงี้ย พวกอาหารกึ่งสำเร็จรูปแบบนี้ก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่จะเป็นช้อยที่ดีเลยค่ะ อันนี้ป้าอุ้ม ลองซื้อหมี่ยวนมานะคะหมี่ยวนแบบนี้ เป็นกึ่งสำเร็จรูปแบบนี้นะคะเขาก็จะมีน้ำซอสมีหมี่ให้เราเรียบร้อยเลย อันนี้ป้าอุ้มเอาไปแช่ เดี๋ยวป้าอุ้มจะเอาไปแช่น้ำให้นุ่มๆรอไว้ก่อนนะคะ เวลาผัดเนี่ยจะได้ผัดง่ายๆนะคะ แล้วก็วิธีทำก็ไม่ยากด้วยค่ะป้าอุ้มลองอ่านดูแล้วเพื่อนๆก็น่าจะทำทานกันได้ทุกคนนะคะ ก็มีวัตถุดิบ ที่เราจะต้องเตรียมก็จะมีแค่ไข่ไก่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมา เจียวแล้วก็ร่อนให้เป็นบางๆนะคะ แล้วก็ซอยเป็นเส้นๆ แล้วก็ต้นหอมแค่นั้นเองค่ะ นอกนั้นก็ใช้ตามสูตรที่เขาบอกนี่เลยนะคะป้าอุ้มจะไม่ได้ทำอะไรแบบ เพิ่มมากมายนะคะป้าอุ้มจะลองทำตามสูตรที่เขาให้มาในนี้เลย เพราะว่า ง่ายดี อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเจียวไข่กันก่อนนะคะ เดี๋ยวไข่เราสุกดีแล้ว เดี๋ยวป้าอุ้มจะเอาไปซอยเป็นเส้นๆบางๆนะคะ ตามที่เขาบอกนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงมือผัดกันเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ช่วงนี้ใครอยากจะทำอาหารทานเองที่บ้านง่ายๆก็ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ อาหารกึ่งสำเร็จรูปนะคะ โอเค อันนี้ป้าอุ้มเจียวไข่แล้วก็ไปซอยเป็นเส้นบางๆ รอไว้แล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาเริ่มผัดกันค่ะ น้ำซอสที่เขาให้มาเนี่ยป้าอุ้มจะใส่ไปเลยนะคะ 1ซองต่อ1 1ซองต่อ1ชุดที่เขาให้มาค่ะ <coughs> วันนี้ป้าอุ้มผัด2ชุดป้าอุ้มก็จะใส่ไป2ซอง เส้นหมี่ที่ป้าอุ้มไปแช่น้ำไว้นี่ก็นุ่มดีแล้วด้วย หรือเพื่อนๆจะลวกในน้ำร้อนก็ได้นะคะ จะเร็วขึ้นค่ะ ถ้าแช่น้ำเย็นนี่ก็ใช้เวลานิดหน่อย แต่ก็ไม่นานมากนะคะ เส้นหมี่เขาก็ไม่ได้นุ่มยากอะไร ป้าอุ้มจะไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มนะคะ เพราะว่า อยากจะรู้ว่า สูตรตามต้นตำรับเนี่ยเขารสชาติเป็นยังไงด้วย วัตถุดิบวันนี้ใช้น้อยมากๆค่ะ ของที่ป้าอุ้มเตรียมจริงๆก็มีแค่ต้นหอมกับไข่แค่นั้นนะคะ นอกนั้นก็ ใช้แบบกึ่งสำเร็จรูปแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะเริ่มลงมือผัดกันเลยนะคะ อันนี้สองซองค่ะสองชุดตามที่ซื้อมานะคะ ใส่หมดเลย เดี๋ยวผัดให้เส้นหมี่เนี่ยดูดน้ำเข้าไปชุ่มๆ แล้วก็น้ำเนี่ยแห้งลงนะคะ เส้นหมี่สุก เดี๋ยวเราก็จะโรยด้วยต้นหอมแล้วก็ไข่เจียวหั่นฝอยที่เราเตรียมไว้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ป้าอุ้มอ่านดูวิธีทำแล้วง่ายมากๆเลยเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนอยากจะทำอาหารทานเองช่วงนี้กลัวๆการเริ่มกลับมาของ ไวรัสโควิด ถ้าอยากจะเริ่มทำอาหารทานเองที่บ้านง่ายๆก็อาจจะเริ่มจากอาหารประเภทกึ่งสำเร็จรูปแบบนี้ก็ได้ค่ะ เตรียมของสดไว้เล็กน้อยนะคะ เตรียมของสดไว้เล็กน้อยก็ไม่มีอะไรมากมีแต่ไข่กับต้นหอมค่ะ แต่พอดีวันเนี้ย ต้นหอมของป้าอุ้มในตู้เย็นนะคะ ต้นหอม ไทยอะหมดเหลือเล็กน้อยแค่นี้ป้าอุ้มก็เลยจะเพิ่มต้นหอมญี่ปุ่นลงไปนะคะ เพราะว่าต้นหอมญี่ปุ่นของป้าอุ้มเนี่ย มีเยอะเลยในตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวป้าอุ้มจะเอาต้นหอมญี่ปุ่นเนี่ยลงไปผัดกับเส้นหมี่นะคะ ส่วนต้นหอมไทยเนี่ยจะเอาไว้โรยหน้า ตามสูตรที่เขาบอกนะคะ ต้นหอมไทยไว้โรยหน้า ส่วนต้นหอมญี่ปุ่นเนี่ยเขาสุกยากนิดนึง เพราะว่าเขาหนานะคะ ก็ซอยให้เขาบางๆเล็กน้อยนะคะ ซอยเฉลียงเฉลียงให้เขาบางๆหน่อย แล้วก็ลงไปผัด อันนี้ป้าอุ้มใส่เพิ่มเอง เพราะว่าป้าอุ้มคิดว่ามันน่าจะ หอม โอเคป้าอุ้มคิดว่าเส้นหมี่ของป้าอุ้มนี่สุกดีแล้วนะคะ นุ่มดีละ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมจัดใส่จานเสิร์ฟพร้อมรับประทานกันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเมนูอร่อยๆง่ายๆของเรานะคะ ก่อนเสิร์ฟก็อย่างที่บอกนะคะ โรยไข่เจียวเป็นเส้นๆพร้อมกับต้นหอมไทยหั่นเป็นท่อนๆนะคะโรยหน้าแค่นี้ก็จะได้ ผัดหมี่ไท-ยวนง่ายๆค่ะกึ่งสำเร็จรูปนะคะ เป็นอีกเมนูง่ายๆที่เหมาะกับ ช่วงนี้นะคะ ช่วงที่บางทีเราอยากจะตุนอาหารไว้ในบ้าน เก็บไว้ได้นานๆก็อาหารแห้งอาหารกึ่งสำเร็จรูปพวกนี้ก็เป็นอีกทางเลือกค่ะ ส่วนอาหารสดนี่ ใช้เล็กน้อยค่ะไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเตรียมจัดใส่จานเสิร์ฟพร้อมรับประทานกันค่ะ